อ่ะบรรจุภัณฑ์โลหะนะมีประเภทไหนบ้างนะเมื่อกี้เราบอกว่าเรารู้จักกระป๋องนะคะแต่จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างมันมีทั้งแบบเป็นแผ่นฟอยล์นะคะเป็นปี๊บเป็นถังนะคะเป็นหลอดบีบนะอ่ะเราไปดูแบบที่เป็นกระป๋องนะคะกระป๋องโลหะ นะมีอยู่สามประเภทนะคะแยกตามลักษณะประกอบเป็นกระป๋องการผลิตหรือแปรรูปกระป๋องก็คือมีหลักๆก็คือจะมีลำตัวของกระป๋องนะคะ ที่เป็นทรงกระบอกนะคะแล้วก็มีก้นมีฝาถ้ามีสามส่วนนะคะอย่างเนี้ยลำตัวก้นแล้วก็ฝาเราเรียกว่าเป็นกระป๋องสามชิ้นนะคะ อ่ะก็มักจะพบเจอในบรรจุภัณฑ์อาหารทั่วไปนะคะกระป๋องสองชิ้นก็ลดต้นทุนการผลิตลงนะลดก้นกระป๋องลงอย่างเช่นกระป๋อง น้ำอัดลมอะค่ะเป็นสองชิ้นมีก็คือขึ้นรูปมาเลยเป็นก้นกระป๋องแล้วก็ลำตัวแล้วก็มาปิดฝานะคะก็จะมีข้อดีกว่ากระป๋องสามชิ้นก็คือประหยัดต้นทุนมันไม่ต้องทำตัวก้นกระป๋องนะคะก็มีทั้งแบบทรงตื้นทรงทรงสูงนะคะก็บรรจุพวกอาหารกระป๋องพวกอะไรคะอ่ะซีเล็คทูน่าอะไรเงี้ยอ่ะพวกปลากระป๋องนะคะหรือยาขัดรองเท้าเนี่ยนะเป็นประเภทกระป๋องสองชิ้นนะคะอ่ะอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่ากระป๋องแอโรโซลนะคะ ง่ายๆคือกระป๋องสเปรย์แหละนะเรียกง่ายๆนะคะก็คือกระป๋องสเปรย์กระป๋องสเปรย์ก็มีหลายแบบนะคะแบบแรก เป็นกระป๋องชิ้นเดียว ไม่นับตัวสเปรย์ฝากดนะคะนับแค่คำว่ากระป๋องชิ้นเดียวกระป๋องสองชิ้นกระป๋องสามชิ้นเนี่ยนับที่นับที่ตัวโครงของกระป๋องนะไม่ฝาสเปรย์เป็นอุปกรณ์เพิ่มนะคะที่เรามาปิดนะถ้าแบบชิ้นเดียวก็แบบนี้เลยค่ะขึ้นรูปทีเดียวแล้วก็เอาฝามาใส่เอาส่วนที่เป็นฝาสเปรย์ใส่นะคะถ้าเป็นสองชิ้นนะคะสองชิ้นที่ตรงไหนก้นชิ้นหนึ่งกับตัวกระป๋องชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราดูเป็นเนาะสามชิ้นนะคะก็คือ ตรงนี้ค่ะมีสามสามสามส่วน มีลำตัวมีก้นแล้วก็มี มันจะมีขอบให้เห็นก่อนแล้วถึงจะเห็นเป็นที่กดนะคะไอ้พวกสเปรย์ทำความสะอาดก็เป็นสามชิ้นก็มีค่ะหรือกระป๋องที่ ผนังตรงนะคะก็คือแบบนี้ค่ะผนังตรงนะผนังตรงนะคะ อ่ะอีกแบบหนึ่งของบรรจุภัณฑ์โลหะก็คือถังนะคะเอาแบบที่นิยมใช้เลยแล้วกันเนาะเราเรียกว่าถังสองร้อยลิตรนะคะ เคยเห็นไหมคะถังแบบนี้ จะมีถังขนาดเล็กขนาดใหญ่นะ ที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะคะก็คือถังขนาดใหญ่ก็จะเป็นถังสองร้อยลิตรนะคะถ้าเป็นถังขนาดเล็กก็เป็นถังที่เป็นถังหูหิ้วอันนี้ก็จะเจอในที่บรรจุอะไรคะพวกอะไรอุตสาหกรรมสีนะคะสีนะคะส่วนใหญ่แล้วถังโลหะมักจะไปบรรจุพวกสีพวกสารเคมีนะคะ ถังขนาดใหญ่นะ มีข้อดีไงคะถังโลหะถังรูปทรงกระบอกบรรจุภัณฑ์โลหะที่เป็นรูปทรงกระบอกนะคะถ้าเป็นกระดาษเราก็มักจะเห็นว่ามันเป็นกล่องใช่ไหมเป็นกล่องไม่ค่อยทำกล่องเป็นรูปทรงนี้แต่ถ้าถ้าเป็นในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์โลหะเรามักจะเจอในรูปแบบนี้ค่ะรูปทรงนี้มีข้อดียังไงรู้ไหมทำไมเขาถึงบอกว่าบรรจุภัณฑ์โลหะมีความแข็งแรงในการเรียงซ้อนรับน้ำหนักได้ดีเพราะอะไรคะเพราะว่าส่วนที่รับน้ำหนักอะค่ะมันคือส่วนที่เป็นส่วนของลำตัวทั้งหมดอะส่วนของผิวทั้งหมดเนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นกล่องเนี่ยส่วนที่รับน้ำหนักอยู่ตรงไหนคะเป็นกล่องอยู่ตรงมุมสี่ด้านแต่อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่รับน้ำหนักได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าคุณสมบัติของบรรจุภัณฑ์โลหะที่ดีสามารถบรรจุสินค้าได้ปริมาณมากแล้วก็ยังเรียงซ้อนกันได้ดีมีความแข็งแรงนะคะเพราะว่ามีส่วนในการรับน้ำหนักตลอดลำตัวของบรรจุภัณฑ์เลยนะคะอ่ะรูปทรงนะคะส่วนใหญ่มักจะทำเป็นทรงกระบอกนะคะ ก็มี สองประเภทเนาะก็คือมีฝาปิดนะคะ นะกับ ฝาเปิดได้แค่นั้นเองนะคะก็ถ้าบรรจุสินค้าที่เอากลับมาใช้ใหม่เราก็ใช้แบบฝาเปิดได้ล้างทำความสะอาดใช้หมุนเวียนนะคะสินค้าที่บรรจุอยู่โดยส่วนใหญ่มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะน้ำมันเครื่องเยอะที่สุดนะคะมากที่สุดรองลงมาเป็นสารเคมีแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นพวกพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นพวกน้ำยางพาราอย่างเงี้ยนะคะน้ำยางอ่ะก็บรรจุในถังโลหะอ่ะสุดท้ายฝาปิดนะคะฝาปิดโลหะอ่ะมีฝาปิด ถ้าเราจำแนกตามลักษณะของการปิดฝา ปิดฝานะคะก็คือมีปิดฝาแบบหมุนกับปิดฝาแบบกดนะฝาปิดแบบที่ต้องใช้แรงปิดในการหมุนนะเราเรียกว่าฝาปิดแบบหมุนเกลียวนะคะเนี่ยอย่างที่บอกค่ะฝาเกลียวต่อเนื่องนะคะ ก็คือแบบนี้ นะแบบนี้ค่ะฝาเกลียวก็คือทำ เกลียวมาแล้วข้างในนะคะแต่ถ้าเป็นฝาโรออนเมื่อกี้ที่ถามอะค่ะหรือฝาตีเกลียวก็คือยังไม่มีรอยมานะคะเสร็จแล้วเวลาปิดเรียบร้อยแล้วเขาค่อยรีดเกลียวด้านนอกก็คือฝาขวดเหล้าขวดอะไรเงี้ยมันจะมีลักษณะเป็นฝาแบบโรออนหรือฝาตีเกลียวนะคะฝา เกลียวต่อเนื่องกับฝาตีเกลียว ข้อหนึ่งกับข้อสองแตกต่างกันยังไงคะ แบบที่ทำเกลียวมาแล้วกับ เวลาปิดขวดแล้วค่อยขึ้นเกลียวด้านนอกทีนึง อันไหนดีกว่ากันแบบตีเกลียวนะมีข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราเปิดแล้วมันสามารถปิดใหม่ได้แต่ถ้าเกิดแบบตีเกลียวอะค่ะมาทำเกลียวทีหลังอะเวลาเปิดมาแล้วอะเกลียวมันจะคลายแล้วนึกออกไหมคะเวลาปิดบางอันอาจจะปิดไม่ได้หรือบางทีก็ปิดแล้วมันอาจจะไม่ไม่สนิทพอเหมือนตอนแรกนะคะอ่ะฝาลักรู้จักไหมคะฝาลักฝาที่มีเขี้ยว นะคะมีร่องในการ ที่จะใช้ล็อกนะข้อดีของฝาลักก็คือมันไม่ต้องใช้แรงในการหมุนมากเราแค่บิดแค่นั้นเองบิดไปมันก็เขี้ยวหรือร่องที่เขาออกแบบไว้ค่ะมันก็ล็อกกับฝาขวดแล้วนะคะ ก็คือเปิดง่ายนะคะอ่ะฝาปิดประเภทที่สองแบบใช้แรงเสียดทานอันนี้ก็คือง่ายๆก็คือ เมื่อกี้เราใช้การหมุนในการปิดถ้าแบบแรงเสียดทานก็คือใช้แรงกดในการปิดนะคะก็มีฝาจีบฝาจีบรู้จักใช่ไหมคะฝาน้ำเครื่องขวดน้ำอัดลมอะค่ะก็คือเป็นฝาที่ต้องใช้เครื่องจักรในการกดปิดฝานะใช้แรงในการปิดนะฝาแม็กซี่นะคะนี่ค่ะเขาเรียกว่าฝาแม็กซี่ฝาแม็กซี่ก็ฝาที่มีห่วงทุกชนิดในการดึงเปิดฝาไม่ว่าจะเป็นฝาขวดน้ำหรืออะไรก็ตามนะคะเขาเรียกว่าฝาแม็กซี่ทั้งหมดนะคะอีกแบบนึงก็คือฝากดอ่าเราจะเห็นปัจจุบันบางชนิดก็คือปิดโดยไม่ต้องหมุนนะคะก็คือกดปิดลงไปเฉยๆอะค่ะอ่ะนะคะอ่ะจบ เกินนิดหน่อยเกินไปสามนาทีนะจริงๆมันคือสองบทแหละแต่อาจารย์ยุบให้มันเหลืออันเดียว อ่ะทำกันบ้าน อ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะข้อแรกฟิล์มพลาสติกห่อมีกี่ประเภทที่เราเรียนไปไม่เป็นไรเราก็ไปตอบของเราเนาะว่ามัน มีอะไรบ้างแล้วก็เขาเอาไปใช้งานในรูปแบบไหนบ้างเช่นฟิล์มห่อเรามักจะเจอในแบบอาจจะยกตัวอย่างของสินค้ามาก็ได้นะคะข้อสองอธิบายประเภทของพลาสติกอันนี้ก็คือพลาสติกที่เราเรียนไปตอนแรกที่มีชนิดของพลาสติกอะค่ะที่เป็นโพลีเอทิลีนโพลีโพรพิลีนอะไรต่างๆอะค่ะนะคะ อ่ะเจ็ดประเภทใช่ไหมคะแล้วเราก็ลองยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นพลาสติกประเภทเพชร มักจะไปบรรจุสินค้าอะไรที่เราเจอเนาะเราก็ไปเปิด Google หาดูก็ได้ตัวอย่างประกอบนะคะ ข้อสามอาหารกระป๋อง ทำไมมันถึงเก็บได้นานขึ้นมีคุณสมบัติที่ดีของกระป๋องเรื่องอะไรที่ทำให้อาหารกระป๋องเนี่ยมันสามารถอยู่ได้นานอยู่ได้เป็นปีเลยใช่ไหมอาหารกระป๋องลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากโลหะคุณสมบัติข้อไหนที่ทำให้อาหารกระป๋องสามารถเก็บรักษาได้นานขึ้นนะคะเราก็ไปดูที่คุณสมบัติของโลหะใช่ไหมคะบรรจุภัณฑ์โลหะว่ามันมีข้อดีอะไรมีลักษณะด้านไหนเราก็เอามาตอบนะคะ อ่ะเดี๋ยว บอกงานไว้ให้ก่อนล่วงหน้านะคะเดี๋ยวหลังจากเทอมเบรกแล้วเนี่ยเราจะทำโปรเจกต์ใช่ไหมคะอาจารย์จะเอาโปรเจกต์มาให้ทีนี้ห้องนี้มีทั้งหมดแปดสิบห้าคนตามรายชื่อที่ลงทะเบียนนะ แปดสิบห้าคนนะคะ ให้แบ่งกลุ่มละสิบสองคนกลุ่มละสิบสองคน จะได้เอ่อเจ็ดกลุ่มจะมีอยู่หนึ่งกลุ่มที่อาจารย์ให้มีสิบสามคน อ่าก็ไม่รู้ใครอยากจะจองสิบสามก็ เริ่มส่งรายชื่อได้ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวขอรายชื่อเนี่ยให้มันเสร็จก่อนก่อนที่เราจะสอบนะคะแบ่งกลุ่มกลุ่มละสิบสองคน มีอยู่กลุ่มเดียวนะคะที่มีสิบสามคน
Hold up, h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 old up. Hey, well, my we soft, we don't.